สวัสดีครับ สบายใจไทบ้าน Channel ครับมื้อนี้ สีภาพพ่อแม่พี่น้องมาเบิง มันสำปะหลังนะครับ แปลง ที่ผมปลูกไว้ก่อนปีใหม่พี่น้องอ่ามันสำปะหลังแปลงนี้เป็น พันธุ์เกษตรศาสตร์นะครับ เกษตรศาสตร์ห้าสิบนะครับ ผมก็ปลูกบ่คือบ้านคือเมืองเขาคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แปลงนี้ผม ปลูกนอนพี่น้อง ปลูกแบบสมัยเก่าเนาะผมก็อยากลองเบิ่งว่า หัวมันเป็นยังไงนี่ก็ จะลองควักเบิ่งพี่น้อง อยู่ในเกณฑ์ตอนนี้ก็น่าจะเจ็ดเดือนกว่านะครับ จะเข้าแปดเดือนละ ปลูกนอนพี่น้อง ปลูกทางนอนจะเบิ่งหัวมันดูเป็นยังไง พี่น้องเห็นบ่เนาะ อืมพี่น้องเบิ่ง หัวเขาเนี่ย ปลูกนอนพี่น้อง ผมว่าหัวมันออกสองฝั่งเนาะ หัวออกสองฝั่งแล้ว มหัวลำต้นเขาใหญ่เนาะอันนี้มันก็เป็น แล้วแต่พี่น้องบางที่พี่น้องเพิ่นก็ว่าปลูกต้นตั้งดีกว่านะครับแต่ผมนี่คือเฮ็ดคือบ้านคือเมืองเขาบ่ค่อยเป็นพี่น้องก็เลยมาปลูกนอนเบิ่งผมว่าหัวมันใหญ่ หัวมันจะใหญ่เร็ว มันจะคือมันเหือพี่น้องเฮ็ดคือมันเหือพี่น้องสังเกตบ่ว่าตอนเฮาไปถอนมันเหือมันเป็นหยังหัวใหญ่กว่ามันที่เฮาปลูกไว้พี่น้องเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งอีกจักเงาสองเงา งามพอสมควรอยู่พี่น้องถมหัวถมหัวอยู่ ผมก็สอบเห็ดแปลกๆแหวกแนวไปทั่วที เฮ็ดสไตล์มันเหือครับ เดี๋ยวรอเบิง เบิ่งเงาหน่อยเนาะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งเงากลางๆ มีหัวย่าง ไอ้ไอ้ปลูกแบบเนี้ยพี่น้อง ปลูกแบบผมเฮ็ดเนี่ย หัวมันจะลอย อืมพี่น้องเบิ่ง หนึ่ง สองสาม สี่ห้า ห้าหัว ฝั่งนี้ห้าหัวแต่ฝั่งที่เหลือเนี่ยจะมีหัวสองหัวพี่น้องจะบ่เยอะปานใดจะจะบ่เยอะเท่าฝั่งพี่ <coughs> ข้อดีของเขาคือมันถอนง่ายพี่น้องถอนถอนค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเบิ่งสักเงาหนึ่งเนาะ เบิ่งเงาหนึ่ง ต้นกลางๆเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องเอาต้นใหญ่จัด <laughs> เบิ่งต้นนี้พี่น้อง กวดปั๊บจะถึงหัวเขาเลยครับเพราะว่าการปลูกนอนเนี่ยเพื่อให้หากเขาเดินลอยครับ นี่สามหัว เดี๋ยวเราล่อง ต้นนี้ล่องเมืองรอบๆพี่น้องนี่หนึ่งสองสามสี่ ตีไปสี่หัวฟังนี่ สี่หัว ห้า ห้าหัว นี่อีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง ฝั่งที่สองมัน ค่อนข้างใหญ่เกือบเท่าแขนนะพี่น้อง แปลงนี้จะมีเวลาอีกประมาณ เดือนกันยากลางๆเดือนครับถึงจะได้ถอนเพราะว่า ถ้าน้ำมามันก็สิท่วมแล้วพี่น้อง ถ้าน้ำมามันก็สิท่วมเพราะว่ามันมันบ่แม่นที่สูงปานใดพี่น้อง ที่ออกกลางๆเฮาก็บ่กล้าเสี่ยงไว้เนาะ เอาเดี๋ยวเฮาเบิ่งเงานี้นิดนึง เงาน้อยๆ หัวเลี้ยงสวยอยู่พี่น้อง หนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าหัวพี่น้อง หกหัว เดี๋ยวหัวนี้ใหญ่ข้างล่างใหญ่ หกหัว <laughs> เดี๋ยวอีกสองเดือนพอกันพี่น้อง อีกสองเดือนเนี่ย ถอนเดี๋ยวผมสิ หาลงคลิป อยากให้พ่อพี่น้องเบิ่งว่ามันสิได้ ผลประการใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขออนุญาต จบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามผมนะครับ สวัสดีครับ